การกำหนดโครงสร้างเงินเดือนและเงินเดือนประจำตำแหน่งที่ชัดเจนจะช่วยให้เกิดความมั่นคงในการทำงานและป้องกันการเลือกปฏิบัติในด้านค่าตอบแทนของข้าราชการพลเรือนกลาโหมร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะจึงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสิทธิแรงงานของข้าราชการพลเรือนกลาโหมโดยให้ความสำคัญกับหลักการจ้างงานที่เป็นธรรมและสวัสดิการที่เหมาะสมร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นกลไกสำคัญค่ะในการพัฒนากำลังของกระทรวงกลาโหมให้มีความทันสมัยลดการพึ่งพากำลังพลทหารในงานที่ไม่จำเป็นและช่วยให้รัฐใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามีประสิทธิภาพและสนับสนุนงานของการพัฒนากำลังพลที่สามารถตอบสนองต่อภารกิจของกองทัพและปรับโครงสร้างของกองทัพให้มีความยืดหยุ่นเหมาะสมกับบริบทปัจจุบันค่ะโดยที่จะไม่กระทบต่อศักยภาพด้านความมั่นคงของประเทศร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จึงเป็นกลไกสำคัญในการเสริมสร้างประสิทธิภาพเชิงโครงสร้างของกระทรวงกลาโหมโดยให้ข้าราชการพลเรือนกลาโหมได้รับค่าตอบแทนและหน้าที่ความรับผิดชอบที่เหมาะสมกับคุณวุฒิความสามารถและบทบาทของตนเองซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มผลผลิตทางการบริหารลดอัตราการลาออกของบุคลากรเฉพาะทางที่มีความสำคัญต่อองค์กรและหน่วยงานลดความซ้ำซ้อนของระบบค่าตอบแทนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาครัฐในการดึงดูดบุคลากรเฉพาะทางสามารถตอบสนองต่อภารกิจความมั่นคงและการพัฒนาของประเทศอย่างมีประสิทธิภาพดิฉันจึงเห็นชอบค่ะในหลักการของร่างพระราชบัญญัติเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการพลเรือนกลาโหมฉบับนี้เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมบริหารบุคลากรภาครัฐอย่างยั่งยืน